มาต่อที่ EP ที่ 2 นะครับ ปุ๋ยสูตรไหนที่ทำให้ออกดอกดีที่สุด ผมว่าตอนเนี้ย คนที่กำลังสะสมอาหารอยู่เนี่ย หรือกำลังจะไปเลือกซื้อปุ๋ยเนี่ย ผมว่าหลายคนงงนะ เพราะว่าบางคนฟังอาจารย์คนนู้นเขาก็บอกว่าตัวเนี้ยดีที่สุด บางคนไปฟังอาจารย์คนเนี้ยอีกคนนึงเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยสูตรนั้นไม่เก่ง คุณต้องใช้สูตรนี้ดิ ถ้าเกิดว่าเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ย สูตรหลักๆอ่ะก็จะมีอยู่2สูตร ก็คือ8 24 24 กับ 15 5 20 ถ้าเป็นทางอินทรีย์เนี่ย ก็จะมี3 4 5 หรือไม่ก็5 10 10 อะไรก็แล้วแต่ คุณงงไหม สรุปสูตรไหนมันดีที่สุดวะ ใช่ไหม ผมว่าหลายคนปวดหัวเลยนะ เอ้า กูซื้อมาแล้วอะ แล้วสูตรมันใช้ไม่ได้เหรอ แล้วผมจะขอสรุปง่ายๆเลยนะ ทุกสูตรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น8 24 24 15 5 20 3 4 5 หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทุกตัวเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องทำดอกนะ ให้ออกดอกนะ ออกดอกได้หมด ผมกล้ายืนยันเลย เพราะผมพิสูจน์มาแล้วนะ ทุกตัวออกดอกได้หมด แต่มันอาจจะมีการใช้งานแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย เช่น ถ้าคุณเป็นดินทรายเนี่ย ผมแนะนำให้คุณใช้เป็นอินทรีย์เคมีดีกว่า เพราะว่าดินทรายเนี่ยมันขาดพวกธาตุเล็กธาตุน้อยได้ง่ายมาก ฝนตกปุ๊บคุณหายหมด คุณเติมอินทรีย์เคมีเนี่ย มันจะทำให้ใบคุณเขียวขึ้น ว่าจริงไหม ดินทรายใบเหลืองง่ายนะ คุณต้องเน้นอินทรีย์เคมี เอาละมันก็อาจจะมีปัญหา เช่น8 24 24เนี่ย ที่เขาต่อต้านกันก็คือตัวกลางเนี่ย ไปจับกับธาตุเล็กธาตุน้อยได้ง่ายใช่ไหม มันจะทำให้ขาดธาตุเล็กธาตุน้อยได้ง่าย ซึ่งสำหรับผมเองนะ ผมมองว่ามันไม่สำคัญ มันไม่สำคัญยังไงก็คือคุณเนี่ย ผมว่าชาวสวนทุกคนน่ะ เติมปุ๋ยอินทรีย์เคมีกันตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะ เติมกันมหาศาลเลย คุณว่าใช่ไหม ทุกตัวที่เป็นอินทรีย์เคมีขี้ไก่ หรืออาจจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี 10% ปุ๋ยอินทรีย์เคมี 20% คุณเติมสม่ำเสมออยู่แล้วล่ะ ใช่ไหม แต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณโฟกัสจริงๆเรื่องการทำดอกเนี่ย ก็คือเรื่องสภาพอากาศ ตัวเนี้ย เป็นตัวสำคัญเลย คุณเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วอะกับการรดน้ำผิดอะแทนที่คุณจะได้รุ่นแรก คุณกลับได้รุ่นสุดท้าย คุณว่าจริงไหม แล้วผมจะว่าเรื่องการรดน้ำอะไรพวกเนี้ย ผมจะว่าในคลิปต่อๆไปนะ สุดท้ายผมขอย้ำคุณนะ ว่าปุ๋ยทุกสูตรเนี่ยทำให้ออกดอกได้หมด ขอแค่เรโชตัวหน้าเนี่ย เรโชปุ๋ยเนี่ย ตัวหน้าสุดเนี่ย ต่ำกว่าตัวหลังสุดเนี่ย แค่เนี้ย คุณก็เอาดอกได้แล้วทุกตัว ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ พิมพ์ถามใต้คอมเมนต์ได้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมตอบทุกคำถาม หรือว่าจะติดตาม โรงยาเกษตรก็ได้นะครับ ทุกช่องทางพิมพ์ไปเลยครับว่าโรงยาเกษตร ทุกแอปมีหมด ขอบคุณครับ